สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ท่านผู้ชมสุขุสุขคนครับ มีพอกันวันที่1วันแรงงาน นะครับถือโอกาส โทรหาคุณแม่บินเดี่ยว นะครับให้พี่น้องช่วยกันว่าเพิ่นได้แนวทางโค้งสุดท้ายตัวใด สายเพิ่นโทรมาหลายสายพี่น้อง นะคงจะมีแนวทางคงจะฟันดีโค้งสุดท้ายให้พี่น้องรอชม รอฟังนำกันนะครับแอดจะโทรติดตามถามข่าวเบิ่งนะครับเพราะว่าสายเพิ่นโทรเข้ามาหลายสายสำหรับแม่บินเดี่ยว นะครับแม่บินเดี่ยวโด่งดังในหลายช่อง YouTube นะครับพี่น้องติดตามฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
คนเดิมบอก
แม่นครับแม่
เออแม่เปิดเบิ่งบ่เห็นมีจะคลิปเลย
ลงทางช่องทวีพารวยได้แม่
ฮะ
มีอยู่สองช่องลงช่องทวีพารวย
ทวีพารวยบอกบ่แม่นอะไรอีหยังวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแม่เขียนว่าแต่พี่พารวยบอก
ครับกับสองช่องมันมีสองช่องแม่
มันมีสองช่องของหนูมีสองช่อง
ครับผม
เดี๋ยวอันนั้น ของหนูนี่อัน อีหยังว่าอันไอ้น้องอัน มะลินี่แม่
ครับผม
อันชื่อช่องอีหยังของหนูน่ะ
ทวีคนเดิม
ทวีคนเดิม
ครับ
ทวี เดี๋ยวก่อนยายเขียนก่อนทวีคนเดิม
ครับแม่
ขันบอนออกงวดนี่เสียใจเด้อ
ครับ
ทวีคนเดิมละบัดนี้อันไอ้ที่ว่าออกให้แม่ช่องไหน
ช่องทวีพารวย คลิปนี้ก็จะออกช่องทวีคนเดิมละแม่ออกได้ทั้งสองช่องนะแต่ว่าแอด ผมบ่ว่างผมก็ได้ลงช่องเดียว
หนูช่องไหนนะที่บ้านออกไปแล้วน่ะ
ทวีคนเดิมกับทวีพารวยมันจะมีอยู่สองช่องบ่ออกช่องหนึ่งก็ออกช่องหนึ่งครับแม่
ทวี พารวยบอก
ครับ
พารวย มันสองช่องนี่คือคนเดียวกันนั่นแหละ
แม่นเป็นผู้เดียวกันนี่แหละแม่แต่ว่าผมมีเวลาผมก็ลงให้สองช่อง ถ้าผมบ่มีเวลาผมก็ลงช่องเดียว เพราะว่ามันต้องตัดต่อมันต้องอัปโหลดคลิปทุกช่องแม่มันใส่เวลาให้กัน
โอ้มาได้ตัวเด็ดได้บาทนี่
ว่าเห็นสายคือเห็นสายคุณแม่โทรมา เห็นสายมากก็คือโอ้ก็จะได้ตัวดีแต่เนาะแม่
ดีแล้วบาท
แม่บินเดี่ยวเนาะ
แม่บินเดี่ยวตัวดีเพิ่มให้หนึ่งหางเอาพอ
แม่บินเดี่ยวเป็นเลขอีหยังของแม่น่ะ
แล้วคุณยายก็ได้คุณแม่เรียกได้หมดได้60 ปีแล้ววะ
เรียกคุณแม่บินเดี่ยวนี่แหละ
เรียกคุณแม่บินเดี่ยว
ถ้าเอาหลายชื่อเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นจะงงแล้วเพิ่นจะ เข้าใจเอาคุณแม่บินเดี่ยวเลย
เติมให้หางหนึ่งเด้อ
เอาตัวใดแม่หางนึงตัวใดแม่
อันเริ่มแรกก็ของเฮาน่ะมันมี เดี๋ยวค่อยทวนกันเนาะ
แม่บ่ต้องไปเว้ารอบแรกหรอกเพราะว่ารอบแรกลูกลงคลิปไปแล้วแม่เอางวดนี้หรือว่าตอนนี้คลิปนี้ล่ะเอาตัวใดแม่มาเลย เพราะว่าคลิปที่ลงไปแล้วน่ะลูกจะสรุปหวยให้มื้อนี้สรุปให้
บัดนี้
เบิดทุกอาจารย์
ตัวบัดนี้
ครับสรุปให้ทุกอาจารย์แล้วแล้วมื้อนี้ที่ลูกโทรหาคุณแม่ที่แม่จะบอกหวยก็คือ จะเอาในคลิปนี้งวดนี้ นะครับคลิปนี้อีแม่ฝันว่าจังใดฉันได้ว่า
คลิปนี้งวดนี้โค้งสุดท้ายนี่มื้ออื่นก็ออกแล้วนี่แม่
มื้ออื่นออกกับแม่จะให้ตัวใดฉันได้มื้อนี้
ก็ให้แค่สองหางเอาบ่
เอาก็เอาตัวว่าเอาจังใดบ่โทษ บ่เอา
เอาอัน 441
1441บ่แม่
441
441ครับผม
บ่แม่น441
441
จ้า
ครับเขียนแล้ว
441แล้วก็353
353
แค่นี้แหละลูก
ตามเรียน41กับ 53บ่แม่
จ้า 41เด้อ41ก็53อย่าลืมการเล่น
ครับผม
รูดไปเลยบนล่าง
บนล่างนะแม่เนาะ
บนล่างรูดไปเลย
ครับ
แม่ให้อันที่ว่า ลงไปแล้วบอกที่แม่ให้ว่าร้อยนั่นร้อยนี่นั่น
ลงไปแล้วแม่ลงไปแล้วแม่เขาไปเบิ่งในช่อง
จ้า
ทวีพารวยมันมีสองช่องแม่
จ้าทวีพารวยกับทวีคนเดิม
ครับสองช่อง
จ้าเจ้าเดียวกันตั้งสองช่อง
ครับผมก็คือของหมู่เพิ่นนั่นล่ะคือช่องเพิ่นผู้ได้3 4 ช่อง
คือว่านนทิยาก็มีสองช่องเด้
โอ้ยเพิ่นมีผู้ละ5ช่อง6ช่องมาถึงเพจเพิ่น
นั่นแล้วอันเอาของคุณยายไปลงแม่
ครับ
เขาสองสามงวดแล้ว
ครับเพิ่นช่อง
งวดห่างไกลเพิ่นข้างบนในเน้นๆในเลข168เลข6เลข9ตัวเดียวกันมันออก กัน98บ่แม่นบ่
ครับผม
หลาย108บนก็โต๊ะบ่บัดนี้
ครับ
โอ้ย FC โทรมาหายายบ่หันมาจากบุรีรัมย์
ครับ
อีแม่อยู่มาจากกันพี่มานครราชสีมาอีกโอ้ยสามสายเลยจะมาหายายนี่
โอ้สายบ่ใหม่บ่ด้วยแม่
ก็มีชลบุรีก็มี
ครับ
นพดลชลบุรีอีกบาทนี่
ครับ
มีแต่คนโทรมาหาเอาเบอร์โทรแม่ลงน้ำเมีย
ครับผมครับผม
เอาเบอร์โทรคุณแม่บินเดี่ยวว่าสิ
เดี๋ยวจัด เบอร์โทรคุณแม่เป็นเดี่ยวลงน้ำมันบ่
เขียนตัวใหญ่เด้อลูกเด้อ
เบอร์โทรเอาจะไงสิแม่
เบอร์โทรตัวใหญ่เลย
<laughs> เอาซ้ำมวยใครบ่
เอาซ่อนไว้ใครเลยแสดงว่าเฮานี่บุญสัมพันธ์กันเด้นี่
<laughs> เอาจัดให้
คุยกันก่อนคุยกันก่อน
ครับ
ว่าคุณยายนี่เกิดพ.ศ. 2507นี่
ครับ
ปีมะโรงเนี่ยปีเกิดได้ด้วยนี่
ครับ
แล้ววันนี้อันราศีพิจิกบัดนี้ลองไปเปิดไพ่ยิปซีดูที่ดวงยายกำลังขึ้นเด้อ
ครับ
แต่ปีมังกรทองบาทนี่
ครับ
วันที่30 เมษายนนี่คือว่า โชคไล่ออกไปเบิดโชคดีมึงพฤษภามิถุนานี่แหละ
ครับ
ลองไปอ่านในไพ่ยิปซีราศีพิจิกเด้อ
ครับ
บัดปีนี้ปีเกิดยายปีมะโรงยายเกิดปี2507นั่น
ครับ
คักได้บัดนี้ปีนี้สิพาเจ้ารวยเด้อ
ครับผมสาธุครับแม่สาธุครับขอให้รับให้ด้วยนะแม่เนาะ
จ้า
เอาแค่นี้นะแม่เด้อ
จ้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะรีบลงคลิปให้แม่แม่ติดตามเบิ่งทางช่องด้วยแม่เด้อ
จ้าจ้า
ครับขอบคุณหลายๆครับแม่สำหรับแนวทางครับผม
ครับขอให้ FC โชคดีนะคะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
จ้า
พี่น้องนะครับเสียงแม่บินเดี่ยว นะครับ แม่ FC บินเดี่ยว นะครับเลขเพิ่นกับเข้าดีเป็นทนายคือกันพี่น้อง นะครับ เพิ่นโทรมาแอดก็บ่ได้รับสายเพราะว่าแอดปิดคลิปอยู่นะครับถ้าว่างแอดก็โทรหาซี่ล่ะพี่น้องนะครับสายหลายสายเข้ามาแอดบ่ได้รับสายขอโทษขออภัยพี่น้องสุขุทุกคนเด้อ นะครับเอาพี่น้องมาเบิ่งตัวเลขนำกันสำหรับแม่ FC บินเดี่ยวนะครับ2ชุด2หาง3ตัวเน้นๆ2ชุด2หางเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาคอยหาลอตเตอรี่กันรีบจับรีบจองรีบซื้อสนับสนุนให้พี่น้องซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับมาเบิ่งตัวเลขกันบัดนี้พี่น้อง นะครับ สำหรับตัวเลขของ วันที่2พฤษภาคม 2567 แม่บินเดี่ยวโค้งสุดท้าย นะครับ3ตัวตรงก็คือ4 4 1 3 5 3นะครับตัดเลนคือ41 44 35และ33สำหรับเบอร์โทรเพิ่นก็คือ098 807 9341นี่พี่น้องเด้อ เอาพี่น้องนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้อง ถ่ายคลิปแล้ว นะครับนี่คือโค้งสุดท้าย ของแม่บินเดี่ยวถือว่าสรุปหวยไปพร้อม ลงคลิปไปนำสรุปหวยไปพร้อมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เป็นวันที่1มื้ออื่นวันที่2มื้อเลขออกครับสรุปหวยไปพร้อมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ2พฤษภาคม 2567แม่บินเดี่ยว นะครับ3ตัวตรงคือ441แล้วก็353นะครับ2ตัวคือ41 44 35และ33สำหรับเบอร์โทรเพิ่นนะครับพี่น้องติดต่อโทรหาเพิ่นได้ก็คือ 0988079341 นี่คือเบอร์โทรแม่บินเดี่ยว หรือว่าแม่บินเดี่ยวเด้อพี่น้องเด้อติดต่อเพิ่นได้ทางเบอร์นี้พี่น้องนะครับสำหรับพี่น้อง FC แฟนช่องทุกผู้ทุกคนนะครับมักจัดขัดพานพี่น้องบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องได้ยินเสียงคุณแม่บินเดี่ยวเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งช่องทางแอดมีอยู่2ช่องทางช่องทางทวีคนเดิมและช่องทาง YouTube ทวีพารวยนะครับติดต่อติดตามได้ทางนี้ที่พี่น้องได้เจอทางเพจทวีคนเดิมบ่มีพี่น้องทางช่องเราไม่มีเพจถ้าพี่น้องเจออยู่ทางเพจนะครับแสดงว่าเพจเป็นเพจปลอมเป็นเพจโจรนะครับพี่น้องไปติดตามก็จะติดตามโจรนะครับแจ้งพี่น้องสู่ขู่ทุกคนนะครับเพจเราไม่มีเพจมีแต่ช่องทาง YouTube ทวีคนเดิมและช่องทาง YouTube ทวีพารวย2ช่องทางติดตามนะครับติดตามชมทางช่องได้ทาง YouTube เพียงเท่านั้นทางเพจไม่มีแจ้งพี่น้องสู่ขู่ทุกคนพี่น้องไปเจอทางเพจคือเพจเขาดูดคลิปไปเพจมิจฉาชีพเพจปลอมนะครับเอาชื่อผมไปลงและก็เอารูปผมไปขึ้นเป็นเพจนะครับนั้นไม่ใช่ของผมเด้อพี่น้องเด้อเป็นรูปผมจริงนะครับเป็นชื่อผมจริงแต่ไม่ใช่เพจของผมพี่น้องผมไม่มีเพจมีแต่ช่องทาง YouTube นะครับเพียงเท่านั้นหากพี่น้องให้ความหักความแพงหากพี่น้องให้ความเมตตาความเมตตาเข้ามาติดตามทาง YouTube เท่านั้นพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอพี่น้องโชคพี่น้องมานลำลำรวยๆสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นไม่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับแนวทางของแม่บินเดี่ยวขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ให้ตัวเลขแนวทางมาในโค้งสุดท้ายพรุ่งนี้นะครับขอให้โชคขอให้มันเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆสู้ขุดคนพี่น้องสวัสดีครับ